เองก็เป็นบุคคลเปิดเผยผมไปในทุกที่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนนะผม เรียนตรงๆหลายๆคนก็เข้ามาพบผมบางคนก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวแต่เขาก็ เขาก็ขอคือเขาจะเป็น เอฟ ซี ผมไหมเขาเป็นผมเป็นไอดอลอะไรเขาเขาก็บางคนเขาก็พูดแบบนั้นหรือบางคนเขาจะอาจจะหมั่นไส้ผมก็ได้แต่ไหนๆเจอแล้วก็ขอถ่ายรูปตรงนี้คืออยากให้ให้ความเป็นธรรมคือผมไม่ได้ปกปิดอะไรเรื่องการที่มาขอถ่ายรูปผมแล้วนำไปเผยแพร่เขาบอกพี่ผมโพสต์ได้ไหมผมบอกได้เพราะผมก็ ออกมาทุกวันเนี่ยก็มีคนขอถ่ายภาพแต่เนื่องจากตัวนายชูวิทย์ได้เอาภาพผมเนี่ยไปโพสต์ ที่ให้พวกท่านดูสถานที่ก็ไประบุสถานที่เขา แล้วมันก็เขียนนะในโพสต์หลังจากนั้นมันก็มีพูดถึงผมหลายประเด็นหลายเรื่องระบุสถานที่ที่ผมไปด้วยที่ผมบอกพวกท่านทราบว่าเนื่องจากเหตุผลต้องชี้แจงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนพื้นที่เพราะคุณไปพูดว่าเขาเปิดนะผมไปอยู่จนจนตีสามตีสี่นั่นหมายถึงคุณโพสต์อย่างเงี้ยพื้นที่รับผิดชอบเขามีความผิดสิแสดงว่าเขาเปิดสถานบริการเกินเวลานะแล้วคุณก็ไปพูดอีกไม่พ้นไอ้นี่ก็ต้องไปขายตังค์ไปดูแลคุณก็เห็นไหมผมไปทุกที่นะทั้งสถานบริการประเภทนี้หรือร้านอาหารหรือกระทั่งห้างสรรพสินค้าผมก็ไปก็ไปใครถ่ายภาพผมขอถ่ายภาพด้วยผมก็เชื่อว่าเพราะคุณสื่อสารกันนะว่าผมเป็นคนง่ายๆบอกเขาบอกพี่เขาพี่เขาก็โอเคผมก็ถ่ายผมผมก็ถ่ายภาพกันก็ไม่เห็นมีเรื่องมีประเด็นอะไรแต่คนที่เอาไปโพสต์แล้วไปเผยแพร่ เนื่องจากเขาเป็นบุคคลที่สาม เขาก็เสีย นี่การโพสต์เนี่ยถ้าคุณไปโพสต์เออผมหล่อพอจะเล่นหนังอันนี้ก็ไม่เป็นไรเขาก็อาจจะก็อาจจะโอเคกับแต่คุณกลับไปโพสต์ว่าว่าผมไปนั่งตรงนั้นแล้วผมก็มีการคุยกับคนที่คุณมีปรากฏภาพแล้วก็ไปกล่าวหาพื้นที่เขาอีกว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่กระทำผิดกฎหมายแบบนี้นะลักษณะอย่างนี้ก็ขอพวกท่านว่า กรุณาให้ถ้ามีถ้าเป็นตัวเขาโพสต์ท่านไม่เผยแพร่มันก็จบนะแต่สำหรับถ้าผมได้ทราบมาแล้วเป็นเขากับผมนี้ผมก็ดำเนินคดีเหมือนภาพที่วันนั้นที่ปรากฏล่าสุดมีมีคนเป็นคนอินเดียเขาเป็นคนอินเดียด้วยนะที่มานั่งคุยกับผมเป็นน้องๆคนรุ่นใหม่อายุสามสิบกว่าๆไอ้นี่มันก็กลับไปพูดบอกว่ารุ่นผมหกสิบสี่แล้วยังมีปัญญาไปนั่งสถานที่อย่างนั้นก็มึงไม่มีปัญญาก็อย่าไปสิกูยังมีปัญญาอยู่กูยังไหวอยู่อะนะกูก็ไปอะมันไปเดือดร้อนอะไรผมก็ยังดื่มได้ก็เห็นอยู่ผมก็เปิดแชมเปญดื่มก็นั่งของผมน้องๆเข้ามาพบผมเขาก็อยากคุยสอบถามผมก็บอกว่าทุกคนผมก็อัปเดตตัวเองผมจะไปนั่งคุยกับรุ่นแบบรุ่นเดียวกับมึงอะกูไม่คุยแล้วใช่ไหมผมก็อยากคุยกับเหมือนรุ่นท่านๆพวกนี้อย่างเงี้ยมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างนั่นก็คือตัวผม